กล้วยเสือปลานด่างนะครับ ต้นนี้ลายสวยมากนะครับ นี่เป็นกล้วยเสือปลานป่าเมืองตรังนะครับ กล้วยป่าปะเหลียนเนี่ยจะด่างสวยมากนะครับ จะด่างต่างกับกล้วยป่าที่อื่นนะครับ ด่างสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้มีลูกมาแล้วนะครับ ออกหน่อมา3หน่อแล้วนะครับ แล้วก็ทุกหน่อก็ด่างนะครับ นี่คือต้นแม่นะครับ กล้วยป่าเนี่ยเขาจะแตกหน่อเร็วมากนะครับ